ของเต็มตัวเลยตอนเนี้ย
ให้ผมไปได้ยัง
มาไม่ได้ วิ่งออกตายหนึ่งแล้ว อุ้ยโดนลอยหลังไม่มีใครบอกเลยเหรอข้างหลังเดี๋ยวเดี๋ยวผมเกิดข้างหลังแล้วผมเก็บของตามแคมให้พี่จะลงล่างนะจะลงล่างนะ
เราเล่นล่างเลยเดี๋ยวผมคุม เอ็ม สอง เปลี่ยนแม็ก
มีคนอยู่ในบ้านสองตัวคนอยู่ในบ้านสองตัวข้างล่างเปิดประตูมาสองตัวเลยนะ
เจมส์เหลือกี่นาที
น่าจะหนึ่งนาทีอะ
ซ้ายมืออันนี้ เอ็ม สองใครอ่ะ
สองพี่สองพี่ อุ้ยเบรกมีสองตัวจังไรเออไอแอนโทนัสบ้านมึงยังไม่
อยู่ไหน
ไอพวกไอแคนศูนย์อะ ไอแคนศูนย์ไอที่เราระเบิดบ้านไฮมันอะ
เจมตายอยู่ไหน
ตายพี่ตายอยู่แถวๆเราอะตรงไปเรื่อยเพื่อน พีสิบเจ็ดนั่นแหละตรงไปเรื่อย ตรงขึ้นเขาไปอะ
โหทีพีเก็บของอย่างไว
ตายหนึ่ง
ทีพีเก็บของอย่างไวอย่างล้นอย่างล้น
ดูดูดูไอตัวนั้นทีพีขึ้นจอโชว์ไปทีนะ แถวแถวริเวอร์แหละ
จะหนีจะหนี
เอาเอาของทางบ้านแคมป์ไปยัง
อยู่ที่ผมเนี่ย
โอเคทีพีอาร์งั้นทีพีอาร์ใครอะแบ็คได้ปะ
ได้ได้ถ้าผมไม่โดนยิงนะ
เดี๋ยวทำแคมป์ให้ คอยกลับเตรียมของบึ้มมาเลย หลับกับ stream ทุกวัน <laughs> ขอบคุณมากครับวันนี้คุณบ๊อบบี้ครับผม ไอ้แคนศูนย์นี่จริงบ้านมันแตกกันนะไอ้แคนที่เราไปบึ้มไง บ้านเหล็กไฮอ่ะนั่นแหละบ้านมัน ผมมาละไหนขอของแค่หน่อย
ทีกำลังมา
อยู่ที่ผมกำลังไป
มาละ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปแคมป์สเต็ปโชว์
ลูดลูด
โยนโยนโยน ไปว่ามันติดถนนว่ะทำแคมป์ตรงไหนได้หรอวะเนี่ย
ข้างเข้าเหรอ ปอนไปแล้วเหรอ
ตายผมตาย ตายหนึ่ง
สวยสวยสวยของบึ้มจะมาตอนไหนเนี่ย
อยู่ไหน
ผมเอามาแล้วสามสิบลูกอ่ะ
เอาป้อมปืนป้อมเอาป้อมปืนอ่ะ
มันเปิด อาร์ พี จี High ใส่นะระวังนะ
เอาป้อมปืน
ระวังไฮกำลังรีโหลดอยู่ระวัง เผาไฟว่ะเผาไฟว่ะ มันห้าวมันห้าวมันห้าวรอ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  ตืดตืดตืดเดือดเดือดเดือด
ความยาว
มัน เบี่ยงยิงไม่ได้อะพี่เจมส์
ต้องเอาของมาแก้เอาของมาสร้างแปลนเพิ่มอ่ะไหนๆขอของบึ้งหน่อยเอาบึ้งหน่อยโยนเลยโยนเลยโยนเลยของบึ้งหน่อย
เอ็มสองตาย
กรีนมาเดี๋ยวผมยัดราคาบ้านบ้าง
ตัวยิงนั่นตายตัวยิงบ้องตาย
มีมีเป็นป้อมปืนไหม
ยิงยัดใส่ราคาบ้านเลยยัดใส่ราคาบ้านไปเลย
ยัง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 
ยัดไปเลย
อุ้ย
นายไกล
เอามันบ้างใครดูอยู่ขอกดไลค์หน่อยฮะขอกดไลค์หน่อยนะครับผม stream สดมีทุกวันมาดูได้ตลอดนะครับมันๆแบบนี้ช่องนี้สายบู๊สายบวกนะครับช่องนี้ไม่มีคำหยาบกดติดตามไว้ได้เลยนะฮะ
คำผิด
จบตี
มีที่ใครตรงเล็กได้ไหม
ยิง
เยี่ยมกันหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้ามา
เห็นไฟเป็นเดท ที่เจ็ดเราดินมันยืนแอคอะไรอยู่เลย เจ็ดเรานี่นี่ไปเล่นเมียโงมาไหมเนี่ย ใครยิงมันทีดิ เอาบ้องยิงมันดิ
แต่มันอยากให้เราออกไปยิง
เดี๋ยวก็ฟักปืนออกมายิงมินิอ๋อดันลูดเรียบร้อย
ถ้ามีไฟมาก่อนราคาบ้านมันได้จบไปเลยเนี่ย
เอาไปเปล่าเอาไปเด้เดี๋ยวผม
เอา
มาดิ
ไปให้
มาดิเอามาดิ
ทีพีใครอะ
ทีพี่ใครอะใครได้อะ
ใครไม่ติดอะติดกันหมดเลยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมรอรอรอให้
เอาเอาบ้องจริงมาบ้องจริงมา
ผมยิงเองยิงเอาบ้องจริงมาด้วยบ้องไฟมาด้วย
บ้องจริงห้าสิบลูกพอไหม
ผมเอามา
เออบ้องจริงห้าสิบมาเลยเรารวยอยู่แล้ว
ไปไป ผมมีป้อมปืนอ่ะ มีเดียวความจิต
คนดูสิบคนที่เหลือบอดแฮ่
กี่วิ
โอเค
ผมดูตอนเล่นคูณหนึ่งวินานเลยนะตอนสมัยเล่นเล่นซึปไม่คูณนี่นานมากเลยนะ
ได้ไหม
ทำอะไร นั่นไง
ข้างในขวาคือมันเอออะไรมัน
มินิ มินินาเดียวแตกเลยเลย
บ้านเราโดนเบิ้มบ้านเราโดนเบิ้ม
เอาของไปปะเนี่ย
มาเลยมาเลยไม่ต้องกลัว
หากินหากิน
มันขึ้นเส้นยากเวอร์
ต้องคนช่วยยิงบ้องกันเยลโล่ไม่ช่วยยิงบ้องกันลูก
ผมคุมอยู่เนี่ย
เมื่อกี้
แบบว่า
ลิงโกทูไมค์ครับดี
เดียมาได้ยังอ่ะ
ได้เลย
เดี๋ยวพี่มันไม่มีทาง
เก้า
เออบ้านติดเหล็กอ่ะ
เก้าเซียนทีเก้า
เราไปเอาของมาแก้แก้ทำเป็นบ้านเพิ่มเรื่องข้างล่างในบิวอะ
บ้านโบบ้านโบบ้านโบ
กลับ เอทีเอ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  วันนี้ไม่ได้วันนี้ไม่ได้ไมค์ครับอ่ะ แต่ว่าใช่ดิ
ใช่
สนใจมัน
แล้วไปโดนโดนยิงหัวแตกเลยอ่ะ
มันขิงวะเนี่ยวันนี้เอาเลยเปล่าบื้อบ้าไปเลยเปล่า
แล้วไอ้ วาย เอ็ม พี มาอยู่อะไรบนบ้านเราเนี่ย ผมคิดว่ามันขี่ฮอมาเนี่ย โอ้โหมันวิ่งอยู่นู่นนะ
ร้อนร้อนก่อนนอนไม่ร้อนนอนไม่ได้หมอนมันจะต้องอุ่นๆก่อนนะครับ
วันโบ วันโบ
โอ้ยมันอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
มันเข้ามาแล้วด้วยไง
ใช่ใช่ใช่
ไอ้พวกนี้สิบปีอยู่นะ
มันมาเข้ามาในบ้านเลยไหมตอนเนี้ย
น่าจะใช่
ต้องพูดให้รู้เรื่องนะ
ดูก่อน ขอดูก่อนขอดูก่อน
ข้างหลังล่วงข้างหลังตาย เอ้าทำไมบิวเป็นไรอ่ะมันเอาบิวไปแล้วเหรอ
มันเอาวิวไปเนี่ย
ใช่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 
มันเคลียร์หรือเปล่าหรือว่าไง
แล้วใครเปิดประตูให้มันเข้าเหรอ
บอกว่าผนังมันแตก เคลียร์บิวแล้ว
ได้บิวคืนแล้วได้บิวคืนแล้ว
เอ้ยพี่เดียมาทีพีหาผมผมโฮมไปได้
อุ้ย บ้องเฉียวหน้าดังปึ๊บ
อ๋อของมาแล้วนะ ไม่ได้ว่ะเวลาโฮมเราทีพีไม่ได้
เดือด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 ก่อนนอน
สามสิบ ติดเดทอยู่
โอ้อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ตรงบิวอยู่ตรงบิว
ตายตัวหนึ่ง
อยู่ที่บิวอยู่ที่บิว
ตายตัวหนึ่ง
ติดเดทไงปอน
มันเอาบิวอีกแล้วเหรอ
บอกว่ามันอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง เปิด
ได้ตะกี้
มัน
บิวทิ้งแล้ว
ได้บิวแล้วนี่
บึ้มมา
ก็ผมอยู่ข้างล่างไง มันอยู่ชั้นสอง
มันจะถอนฐานบ้านเราจากแมป เดียมีมีของบึ้มมาเหรอใช่ไหม
อยู่ที่ผมมาสิบกว่า
ไม่มี
ถ้ามีของบึ้มมาขึ้นไปอยู่ข้างบนเลยผมคีงให้พวกข้างล่างให้
ผมไปไม่ได้บ้านติดเดท
ผมสิบกว่าลูก
อ๋อมันบล็อกข้างบนตายมันบล็อกไม่ให้เราลงไปข้างล่างอ่ะ
อ๋อ เหมือนเราเล่นอยู่ข้างบนใช่ไหม
ใช่
เจ๋วอะไรอย่างเงี้ยนะ
บนบ้านมันตาย
เฮ้ย
มีแม่บ้องอีกปะล่ะ
มีอยู่ข้างล่างอะ
ยาปะ
ตายอยู่ข้างล่างเมื่อกี้เดี๋ยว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  ลงลงไปเอาก่อน
ยิงใส่บ้านไม่ได้คุมละ
เดี๋ยวผมเอาไฟเผาก่อน โดนนะ
สู้ไปเลยของบ้านเรายังมีเยอะเราไม่แพ้แค่นี้หรอก อันนี้แค่มาวอร์มมือนี่เป็นยังไงละอ้างไปอีก
ไอ้ เผา
ธรรมดาเจอห้องมา
โดนโดนไฟเผา
มาแล้วขอลูกบ้องหน่อยเดี๋ยว
มันตาย
ขอลูกบ้องหน่อยเดี๋ยว
ตาย เผาไป
เผาอยู่เผาอยู่
อย่าไปยิงใส่ตรงนั้นสิมันสวย
เผาเผาบ้องเผาเผาไฟ
ยิงข้างบนบนน่ะ ตรงนั้นมันไม่ตกไอ้นี่ไงมันไม่ตกโดนบ้านมันไม่มันไม่ลงไงไม่ลง
อันนี้ใครเบิ้มใส่เราอ่ะ
เฮ้ย
มันบึ้มอยู่ข้างล่างบ้าน
ยิงจากข้างล่างหรือเปล่าหรือว่าข้างล่างหรือเปล่าข้างล่างหรือเปล่า
จากทางไหนอ่ะ
บ้าน
นั่นดิ
น่าจะข้างล่างแล้วยิงจากนั้นได้น่าจะข้างล่างอ่ะ
มันขึ้นยิงไม่ได้แล้ว
ขวาเหรอ ขวาขวามันอยู่ขวาเราอ่ะกำแพงขวาปะ
จะลงไปเบื้องมีบันไดป่ะพร้อมลงล่างป่ะพร้อมลงล่างป่ะมามาลงล่างกับพี่นะเดี๋ยวไปชาร์จเดี๋ยวไปชาร์จ พี่จะลงล่างนะจะลงล่างนะ
เราเล่นล่างเลยเดี๋ยวผมคุม เอ็ม สองเปลี่ยนแม็ก
มีคนอยู่ในบ้านสองตัวคนอยู่ในบ้านสองตัวข้างล่างเปิดประตูมาสองตัวนะ เปิดจากข้างบนอ่ะสองตัวข้างล่าง แม่มยืนคุยกันเลย
เดี๋ยว ยัดยัดพร้อมกัน
มันถึงมันถึงแล้ว
เพอเพลเอาปะ ถือ
เอาบล็อกยัดไปเลยไม่ต้องกลัว
เดินไปเลยใจเลยใจเอาไปยัดไปเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนลูกเปลี่ยนลูก
โอเคโอเคโอเค
มันถึงนี่แล้วนะระวัง
มาอยู่ห้องเตียงละ
เฮ้ย เห็นปะ
เห็นแล้ว โอ้ยสายมือสายมือโคโค่
ไอหนึ่ง โอ้โหเฮ้ยผมล้ม
มาเอาเซตดีมาใหม่
มันถึงข้างบนแล้วนะ
มาเลยมาเลยใครจะมาเอาเซตมาดีๆนะไม่ต้องมาตัวเปล่านะ มากันให้หมดเลย
สักครู่
เดียวอ่ะ
เออทั้งเดียวทั้งบิวตี้มาเลย ตอนนี้ต้องทำแคมป์ใหม่อ่ะ
เอาแต่เซต เอาแต่เซตใช่ไหมหรือไง
เอาแต่เซตยิงมาก่อน
เดี๋ยวผมทำเซตใหม่ไว้เล่นกัน
เอาป้าปืนไม่ติดไหม
เมื่อกี้เผาข้างบนบ้านแล้วถ้าขึ้นไปบนบ้านได้ยิงกอกได้ก็น่าจะสบายแต่น่าจะไม่ได้หรอกมัน
ทีวีหาใครได้มั่งทีวี
ซกเล็กซกเล็ก
เดินไกลเปล่า
เอาของมาทำแคมป์ใหม่ด้วยมา เอาของแคมป์ใหม่ผมด้วยนะผมจะทำเอง
เนี่ยจำเลียว
เป็นไรกันพี่เดีย
ตกเด็กนัดเดียวแตก
<laughs> สไดบ่
ทำไม เดินไปไงท้องเลยค่ะ
แล้วเอาของทำบ้านไปแล้วด้วย
เอาไปแล้ว แม่แม่
เจจริง
บ้านมันหรือไงวะนะเฮ้ย โอ้โหมันถือ เอ็ม สอง สองคนแม่มเอ้ย
ขอถ้ามันแคมป์เก็บได้คืนเก็บได้คืนมันตายอย่างโล่ง
ทีวีมาคุมดิทีวีมายิงหัวมันดิ
เอามา เอ็ม สอง ขึ้นมาสักห้ากระบอก
มีคนอยู่ข้างบนบ้านนี่ด้วยเดี๋ยวขึ้นไปเอาให้
ช่วยเดี๋ยวเอา เอ็มสอง
มี
ไปสักสองกระบอกอ่ะเอาไปนั่งเล่นกันเลย
สี่กระบอก
มีเท่าไหร่
มีสี่ เดี๋ยว
เจมส์ตายไงวะ
รีเบิร์อยู่ห้องของใช่ไหม
โอ้โหแม่งนั่งเล็งเลยนั่นใส่หัวมันได้เลยนะ ไม่เปิดเลย
อยู่ไงวะเดีย
อยู่บนบ้านมันน่ะในฝั่งเนี้ยเต็มไปหมดเลย ออกมา ออกไปที่บ้านมันดิ
รีเบิร์รับที่พี่หน่อย
สุกเล็ก
ได้ เอ็ม สอง คือกระบอกหนึ่ง
ใช่พี่ รีบทำแคมป์เลย
พี่ของพี่ตกอยู่หลังบ้านพี่ต้องวิ่งกลับหลังบ้านก่อน
ต้องเปิดหัวมันว่ะ วิธีเปิดหัวได้ไหม
เปิดหัวได้
เปิดหัวมันอะ
มันบ้านมันนะ
ใช่ เราจะยิงเลยไหม
ไอ้โคโค่ตายอยู่บนบ้านนี้เนี่ย
พี่เจมส์
ฮะ
เจ็บ
ยิงได้ยัง
มองไม่เห็น
มี เอ็ม สอง มายัง รีบทำนะผมจะไปถึงผมไปคุมเลยนะ
มาแล้ว กล่อง
เอาแบบเอาแจมแจมมาเอาแจมแจมตรงนี้อ่ะมันแคมป์อ่ะ
ทำยากครับพี่ลงไม่ได้พี่ลงไม่ได้พี่ลงไม่ได้
เดียมันโดดลงตัวหนึ่ง
พี่จะลงยังไงพี่ลงหลังบ้านพี่จะดาวไหมเนี่ย
มามามา เฮ้ยเจมส์เจมส์มันมีมันมีตัวอยู่มันมีตัวอยู่
มันลงมาเล่นคนหนึ่งนะมันหายไปคนหนึ่งนะบนบ้านอะ
ของเต็มตัวเลยตอนเนี้ย
ให้ผมไปได้ยัง
มาไม่ได้ วิ่งออกตายหนึ่งแล้ว อุ้ยโดนลอยหลังไม่มีใครบอกเลยเหรอข้างหลังเดี๋ยวเดี๋ยวผมเกิดข้างหลังแล้วผมเก็บของทำแคมให้ เจ็ดสิบวิ
มันปีนขึ้นหน้าบ้านนี่หว่า
มาแล้วบ้านแคมป์เราเด็ด
โอเค
เห็นศพผมว่าอยู่กำแพงหลังอะ ผมจะทำแคมให้
ยังไม่เห็น
โอ้ยแม่ง มันมีกระสุนดำ
แถวนี้แหละ ตัวกำแพงผมก็น่าเดียไม่มีกำแพงเล่นว่ะคุณต้องไปตั้งกั้นกำแพงด้วยผมถึงจะไปได้
ไม่มีผม ผมก็ไม่มี
เทรดได้ไหมผมเทรดให้ให้ได้นะ
เอาละ
ผมเล็กอะโดนยิง
ทำไปได้กล่องแล้ว
โดนยิงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไปไปมันเลิกยิงแล้วไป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 
หลังนี้ต้องแตกครับคือที่ผมสัญญาเลยหลังนี้ต้องแตกครับทุกคน
เข้าหัวเข้าตัวสองนัด
บนบ้านแคมป์เราตัวหนึ่ง
เดี๋ยวเอารอเตียงไปวางให้นะ
บ้านแคมป์เรามีด้วยเหรอ
ใช่ใช่ นี่ไงเรา
เข้าหัวเดี๋ยวไม่ช็อต เอาแถวมันแล้วนะ
สองแคนสองแคน
สองแคนนะลุมเราอะเหรอ
เออโอ้โหตั้งถี่เกินไปไปอีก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 
ของคำว่าปืนอยู่ไหน
ถนนแล้ว
อยู่ในกล่องอ่ะเดียว
มัน
อัดอัดอัดผนังก่อนอัดผนังก่อนอัดผนังก่อน
เดียวเอาปืนมาใช่ไหม
มาแล้ว
เฮ้ยผมล้มช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อย ปั๊มปั๊มให้ก่อน นี่ เอ เค คมมากนะ
ใช่ยิงไกลยิงเคียงไกลจริง
แชร์นะผมแชร์
ยิงมี
เดี๋ยว
ชุบ
คน
ผมเอา
เลยชุบเลย
กล่องหน้าวิวไม่เห็นมีเลยวะ
แชร์มาปืนยัง
ยิงอย่างไกลอ่ะแล้วคมด้วยนะ
แชร์แล้วแชร์แล้วแชร์แล้ว
สายไฟอยู่กล่องหน้าเครื่องปั่นอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว
ใครวิ่งอยู่
โอ้โหผมรักไม่แชร์
ใจเย็นเพิ่งใส่
แม่บ้องอยู่ไหนอ่ะ
ไอชั้นกล่องอ่ะกล่องที่สองอ่ะกล่องใน
<coughs> ไม่มีอ่ะ
มีชั้นที่กล่องเยอะๆอ่ะก่อนชั้นยิงอ่ะ ลูกบ้องกับแม่บ้องอยู่เต็มเลย
ที่ผายยังไม่ได้เปลี่ยนกระสุนปืนนะแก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 ะ สวยรอบนี้จัดแบบเข้มๆให้มันหน่อยมันห้าวมันห้าว
อ๋อหลบหลบหลบ
แตกในบ้านห้าแตกแล้วไอ้โคโค่ ยัดผนังไฮช่องช่องที่มีป้อมปืนเลยยัดไปเรื่อยเอาเอาลูกจริงยัดไปเลยช่องไฮแหละ เดี๋ยวก็ถึง
แชร์ยังอ่ะป้อมปืนอ่ะ
เดี๋ยวก็ถึงของ
แชร์แล้วแชร์แล้ว
เอาตายลงมาด้วยนะใครลงมาลงมายิงป้อมปืนนะ
ตายตาย
ใครวิ่งมา ใจ
มีเก็บเสียงยิงอยู่จากระยะไกลด้วยนะ
ไอ้ด้านนั้นยิงมาไอ้หอแคมป์
แล้วแล้วแล้ว
แคมป์เก่า โดนสอง
ข้างล่างแตกฝั่งขวาล่างแตกไอ้เซ็กอยู่ฝั่งขวากำแพงหน้าหน้ากำแพงฝั่งขวาเก็บเก็บศพหน่อยหน้ากำแพงฝั่งขวากำแพงหน้าสู่ตัวคอมโพเนนต์อ่ะ มีมีมีแม่บ้องด้วย
ยิงตรงไหนยิงตรงไหน
เห็นไหมแถวคอมโพเนนต์หน้าคุณอะแถวหน้าคอมโพเนนต์หน้ากรีนอะ
เก็บแล้วเก็บแล้ว
แต่มันขึ้นมามันขึ้นมา
เออผนังนั่นแหละไปเรื่อยๆเลยเออ ใครดูอยู่ครับขอมือคนที่ดูอยู่หน่อยฮะแม่
เอ้ยฉันยิงชั้นบนสุด
ล่วงชั้นบนล่วงชั้นบนล่วง
ไว้
ระบบไฟระบบไฟ
My dad is your grandfather
ระบบไฟแตก
กลับก่อนนะของหมด
ชื่อชื่อที่อย่างวะ
ป้อมปืนมีว่าบอยไป
แตกป้อมปืนแตกแล้ว
ผมรีกระสุนพี่เจมส์
ยัดอีกยัดเลยยัดต่อเลยต่อเลย สวยเอาไปบ้านนั้นยิงดีกว่าไปเถอะไปชิมชมเฉยเลย
คนละคนแล้วพี่ บนบ้านบนบ้าน
ไม่มีที่หลบนะไม่มีที่หลบตรงนั้นน่ะ
โอเค
สวยสวย สวยสวยพี่น้องฟังสวย
มากินหรอมา
อัดไปเรื่อยเลยสวยสวยพี่น้องฟังสวย
ขึ้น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 
หรือว่าเราล็อกขวาไว้เนอะ
ขวาจะขึ้น
พี่จะช่วยเขาสองบ้าน เก็บเสียง
เก็บเสียง
อย่างน้อยผมก็รู้ว่าคุณยังไม่หลับ ไม่รู้เก็บเสียงจากไหนไม่รู้
ผมเจ็บผมเจ็บผมปั๊มยาก่อน
ลูกบ้องผมหมดนะ
กลับเลยกลับเลยกลับเลย
เออ
ผมจะเข้าไปเล่นนะ
แตกโอ้ยทำไมหัวไม่แตก ตัวหนึ่งหัวหนึ่งไม่แตกจังไร
ระวังระวังใต้ฉันยิงอ่ะ
แตกแตกแล้วให้ช็อตแตก
เข้าได้ไหมเข้าได้ไหม
เข้าได้เข้าได้เข้าได้ลองเข้าไปดูลองเข้าไปดูเข้าก่อนจะเข้าถึงห้องในสุดยัดก่อนนะยัดบ้องก่อน ยัดบ้องเข้าขวาให้ได้ก่อนอะ บีเอสวิ่งเข้าไปยัดขวาหน่อยเออยัดขวาในห้องสุดอะ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
เข้าเลยเข้าเลยเลย
บ้านบ้านฝั่งเนี้ยบ้านฝั่งเนี้ย
ชั้นบนชั้นสองมีชั้นสองมีแตกสวย
ต้นตาย ตาย
เคลียร์วิวแล้วเคลียร์วิวแล้ว
เก็บของวิ่งออกมาดิได้อะไรวิ่งก่อนได้อะไรวิ่งก่อน
ขอของบิวกลับนะ
ของชีวิต
ปอนห้าไปไปเก็บไป เข้าไปสามเลย
ตายตายไอ้โคโค่ตาย
สวยโคโค่ตายรีเวิร์สไอโคโค่มันต้องเกิดข้างนอกแล้ววิ่งเข้า
ผมเคลียร์บิวไปแล้วนะผมเคลียร์บิวไปแล้วนะ
ที่เอ็มยิงไปตรงผมหน่อยนั่นแหละมันมีตัว
เฮ้ย
เอ็ม สองเก็บเสียงพี่
บ้องบ้อง
ผมเคลียร์บิวไปแล้วนะ
โอเครู้แล้วรู้แล้วระวังเกิดระวังเกิด
ผมรูดคอมพเนนต์ไปแล้วนะวิ่งกันนะ เฮ้ยมายิงเออเออปอนปอน
อยู่ไหน
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
เจมดูของในบิวเอานะ
เปิดเปิด
ไม่ตายมันปิดมันปิดมันปิด
ผมปั๊มยาแป๊บนึงผมเจ็บมาก
เออไอ้แป๊บนึง ตาย
สวย
สวยวิ่งออกมาวิ่งออกมาวิ่งออกมา
แป๊บนึง
มันจริงๆ
ผมปั๊มยานะ
ผมยิงผมวิ่งผมวิ่งผมวิ่ง
ดูอยู่ครับมันมากลุ้นอยู่ <laughs> คุณบอลบอก
ลูกบ้องไหมสี่สิบอ่ะ
ไปขนแล้วกลับเลยขนแล้วกลับเลย
ทางขวา รู้แล้วรู้แล้ว เอ็ม สอง อยู่
เข้า
หลังหลังหลังพี่
เข้าหน่อย
หลังหลังเราพี่โจพี่เจม
แตกอืม
ไม่ใช่หลังเราหลังเราอีกเขาหลังเรา
หลังพี่บล็อกไว้ไม่เป็นไร ไอ้โคโค่มันจะวิ่งเข้านะมันจะเกิดมันจะเกิดแล้วมันวิ่งเข้าเอาอ่ะ น่าจะไม่มาแหละมั้ง
มาแล้ว
หมดยังหมดยังของหมดยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอยิงยิงที่นอนทิ้งก่อน
กลับไปก่อน
ลองบิ้วแตก
แต ก
วิวแตกวิวแตกว่ะ
ชิบหายแล้วมีไม้ปะน่ะ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ใครวิ่งมา
ผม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 
กดบิววะ จะล็อก
แชร์ด้วยแชร์ด้วย
ไปก่อนเด้อฝากบ้านด้วยเด้อ
จัดไปจัดไปทำไมไม่ใช้กระสุนแดงครับกระสุนฟ้ากระสุนฟ้ามันเร็วกว่าครับกระสุนฟ้ากระสุนแดงมันช้าช้าแล้วก็ย้อยด้วยกระสุนฟ้ามันไม่ย้อยมันเร็ว
อ้าว
นะฮะมันก็เลยต่างกันในการยิงระยะไกลใช้กระสุนฟ้ามันจะเหมาะกว่าไงแต่ถ้าระยะใกล้กระสุนแดงแจ่มกว่านะครับ
โอ้เกิน
อะไรบ้างอะไรบ้าง
โอ้ไม่ได้ตาเดียวเดี๋ยวพี่ก็นอนแล้ว
โอเคจัดไปจัดไปจัดไป
ไปช้า
เนี่ยที่พี่มั่ว
ใคร
ไปโยนแหละ
ไม่ผมเนาะ
ผมผมแปะระเบิดไก่
โยนระเบิด
มันต้องปิดสเตอริโอพี่
ข้างบนมันมีเอ็ม
หายละ
สอง อยู่มั้ง
ก็เราไม่บอกว่าเปิดในเกม เจ็ดจุดหนึ่ง เนาะ กระเทย
ใช่ตอนแรกฟังเสียงอย่างมั่วเลยตอนนี้หายละ
ฟังผิดด้านเนาะ
นึกว่านึกว่าของไม่ดีที่ไหนได้ใส่ผิดด้าน
กำลังจะด่าเลย
มันจะโทรไปด่าคอลเซ็นเตอร์แล้วเนี่ยหูฟังคุณน่ะสลับซ้ายขวาคุณเอามาขายได้ยังไงอย่างเงี้ย
ของมีของมีของดูดิมีของอีกมีของอีก
คุณลูกค้าลองสลับ
ใช่ไหม
สองเอ็ม
ด้านหรือยังคะ
สอง
ได้
ขอกล่องเพิ่มหน่อยค่ะ
จะคนอะไรอีกไหมหมดแล้วมั้ง
เอ็ม สองมาก็
เมื่อคืนแอบไปดูซกเล็กเล่น พับจี อยู่ใช่ไหมได้ที่หนึ่งหรือเปล่าใช่ตามเมื่อคืนหรือเปล่าผมเปิดไว้ให้ดูได้เวลาผมเล่นส่วนส่วนมากผมไม่ค่อยได้เดินหรอกผมจะอยู่กับที่เพราะว่าผมจะผมเป็นคนที่ทำหลายอย่างไงเวลาผมเล่น พับจี นะผมพูดจริงนะผมไม่ค่อยได้เดินล่าหรือว่าเวลาผมเล่นผมจะยืนนิ่งๆเพราะว่าผมเล่นเฟซบ้างเข้าใจไหมแบบผมผมผมตั้ง iPad เรื่องนี้ใช่ไหมแล้วผมผมก็ย่อจอย่อจอเล่นเฟซหรือว่าดูตลาดดูข้อมูลเล่นนู่นนี่นั่นไปเรื่อยฮะโดยที่ผมไม่ได้สนใจเกมพอถึงเวลาวงบีบผมก็มาคอยมาขยับเกมผมเป็นคนอย่างนั้น <laughs> ใครแอบดูเรื่องจีบอกจะเห็นว่าผมชอบยืนนิ่งใช่ไหม
เฮ้ย โคโค่อะ
หอยิงเก่าแล้วเหรอ
เฮ้ย โอ้ยผมน็อกข้างล่าง เอ็ม สอง ช่วยหน่อย
โอ้ย very good very
เดี๋ยว
กระโดดลงมา
good
อุ้ย
เนาะ
เดี๋ยวโดนยิง
อยู่ไหนวะ <laughs>
ไอ้โคโค่อยู่บ้านข้างเนี่ย
เกย
<laughs>
โอ้ย
ฝั่งขวาไม่นี่ฝั่งขวาผมให้
มันมีป้อมปืนนี่เราไม่ต้องโก ไอพี่ขนขนกลับได้เลย
ขนกลับเลยขนกลับเลยขนกลับเลย
ขนกลับเลยขนกลับเลยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่นให้ต่อ
อืมได้
ของบิวได้อะไรบ้างอ่ะ
ได้ของเยอะเปล่า
ดูดูในบิวของบิวอะอยู่ในบิวเลย
ขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อยไปบิวอ่ะบิวเราขอดูหน่อยอยู่ไหน
อ๋อซันเฟอร์ ซันเฟอร์สามพันนี่ก็เธอ <laughs> อย่าทำได้เด็กหายอยู่อัพบ้าน ของกลับเลย
เหล็กหายเยอะก็อัพบ้านเป็นเหล็กหัก
อุ้ย
อู
เลยกำพง้กำแพงรอบนอก
เหล็กแสนกว่า
เยอะ เจ็ดไปโอเค
ได้
ไปขนกลับขนของขนของของกลับบ้านชนะแล้วเว้ยโอ้
ผมเข้าไปนั้นกลับหน่อย
ขนกลับขนขนขน